น้ำปูสีดำดำใส่ส้มตำอร่อยน่าดู หน่อไม้น้ำพริกน้ำปูอร่อยน่าดูน้ำปูนี่เออมาครับมาครับมาครับเมียซื้อบ่โอมานี่แกนตำปอดตำตำบ่โอใส่น้ำปูบ้านผมฮ้องว่าโซะบ่โอกับเก้าตูนเหียน้อยจัดเปิงก่อนอื่นเซาะตัดเก้าตูนไปกับเหียสักเก้าใบนี่บ้านผมฮ้องว่าผักปูนกชะพลูหรือว่าผักแคหั่นนะครับเด็ดมาแล้วก็มาล้างทำความสะอาดถ้ามีผักละเอาผักละมากับด้วยกันล้ำมาครับเริ่มแยกกันเลยก่อนอื่นก็แกะบ่โอจาดหม้อครับบ่โอแกนนี่แม่กิ๊บเมียผมซื้อมาฮือแกนละสิบบาทแกะเอาเปลือกกับเม็ดมันออกก่อนเนาะขาวโจ๊ะโพะดูครับบ่โอผมลองจิ้มพอแล้วส้มหวานกำลังดีมาครับแกะบ่โอแกะเอาเปลือกมันออกให้เรียบร้อยอู้ถึงบ่โอส้มๆหวานๆอย่างนี้นะครับเนาะใส่น้ำปลาใส่พริกป่นใส่น้ำตาลเหียสักน้อยแล้วก็กินจาดหม้อแต่ว่าวันนี้เขาจะเอามาโซะมาตำขาดบ่ได้คือจักไคเนาะจักไคนี่ซอยหยาบๆใส่ไปตัวนะเวลาคบเวลาเคี่ยวใส่มันลำดีเนาะแกนเหลียงๆนี่คือบักเขือแจ้นะครับเนอะซอยใส่ไปตัวส่วนเคี่ยงตำบ่โอก็จะมีเกียหอมเตียมพริกแห้งแล้วก็พริกขี้หนูครับชูรสตามชอบแล้วก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันดีตำปกปกปักปักตำหยาบๆนะครับเนอะมาทางให้มันแหลวแต่ตำบะโอตั้งกู้กับน้ำปูไหมน้ำปูเอาอย่างมากินแรงนะครับน้ำปูไม่ปีนี้เลยกระปุกนี่ผมก็ใจมาหลายคาบแล้วครับน้ำปูเอาอย่างมากินแรงเก้าสิบกรัมห้าสิบบาทกะจะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบซื้อสักห้ากระปุกจะคุ้มกว่านะเพราะว่ากะจะส่งกึดรอบเดียวสนใจสั่งซื้อตักแชทหาเพจเอาอย่างมากินแรงได้เลยครับใส่น้ำปูใส่น้ำป่าห้าแล้วก็ก้นให้น้ำปูละลายเข้ากันดีเนาะเอาอาหอมน้ำปูซอดซอดน้ำลายปุ๊แหมแล้วสูตรนี่ผมจะมาเอาบะโอมาตำในโคกนะครับผมจะโซะเอาเอาเครื่องที่เขาตำแล้วทอกลงไปในกระมังที่มีบะโอบะเขือแจ้แล้วก็จะไข่กำนั้นก็โซะเลยครับก้นอย่างเขาก้นลาบก้นซานี่ก็ครับเนาะบ้าติโทเอาอาคนใดติเผลอเข้ามาพอตอนดึกตอนเดินนะครับเนาะ <laughs> ถ้าอยากให้ไผ่น้ำลายไหลกับตัวไผ่ตัวมันนะหอมจะไข่หอมน้ำปูขนาดตอนนี้นะยิ่งโซะบะโอแล้วได้ใส่น้ำปูไหมครับมันตึงหอมหันยางเนาะครับเนาะหวานจวกกะครับจะอี้ซอยบะเขือแจ้ใส่โคบใหญ่ๆเวลาคบใส่นี่เหมาะกำแล้วหีบกินคำจ้อนผมบอกได้เลยว่าล้ำกว่าซาจิ้นแน่นอน <laughs> เป็นไงครับโซบะโอสูตรเอาอย่างมากินแหลงน่ากินก็เอาเอาว่ะโซบะโอกินกับอย่างล้ำคอมเมนต์บอกกันได้นะครับวันนี้พักกับผมมีกะใบพักแคกับต้นตูนเก้าตูนต่ออันละครับสมัยก่อนผมเป็นละอ่อนกินโซบะโอกับนอต้มกับแคบควายติลำปางอะครับแคบควายสีแดงๆสีชมพูหั่นนะปึ้งกันละกันล้ำขนาดครับแต่ว่าตอนนี้มาอยู่เจียงไฮ้แคบควายสีแดงๆบ่มีเนาะเดี๋ยวรอบหน้าจะลองซื้อหนังปองมาลองกับพอครับถ้าจะล้ำเหมือนกันอยู่มาครับมากินโซบะโอด้วยกันหีบกำจ้อนสมเหมาะดีขนาดครับหอมน้ำปูไม่หอมจะไข่กินกู้กับเก้าตูนกินกู้กับใบชะพลูเปิงกันขนาดครับเมนูนี่แวรี่กรูแหมแล้วชื่นชอบจะกดแชร์ให้ผมจิ้มนะครับ